เพราะว่าประเด็นว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นสังคมเกษตรนะครับแต่คนเนี่ยทิ้งเกษตรไปหาอุตสาหกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเมื่อเรามีปัญหาเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเราก็ต้องใช้บางอย่างเข้ามาแก้ปัญหานั่นคือเราพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามามีส่วนในตรงนั้น
ค่ะ
นะครับประโยชน์ก็มี
ค่ะ
ไม่มีดีกับไม่มีสี
มีดีค่ะ
ครับทุกอย่างมันก็ต้องควบคู่กันไปนะครับอย่าอะไรที่มองให้มองเป็นสองด้านเสมอนะครับอย่าไปมองเป็นด้านเดียวถ้ามองเป็นด้านเดียวเดี๋ยวความหวังมันสูงมากเราไม่ได้เผื่อไว้อะไรความเสียสูญเสียเลยนะครับก็บางทีเมื่อกี้สักครู่นั้นก็มีข่าวใช่ไหมครับว่าใช้อินเทอร์เน็ตล่อลวง
ควบคู่กันไป ค่ะ ค่ะ เป็นภัยคุกคาม
เป็นภัยคุกคามในอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับ
ใช่
มันดีมันต้อง
มีทั้งสองด้าน
มีสองด้านแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็แต่ก็ต้องพยายามรู้ให้เท่าทัน
ก็พยายาม มีสติครับ
ค่ะตระหนักรู้แล้วก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะคะกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะแล้วขออนุญาตถามท่านประชาสัมพันธ์หอการค้าเหมือนกันค่ะว่าจะฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับสมาชิกที่ต้องการจะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกหอการค้ากับเราอะค่ะ
ครับ
ครับก็ ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับก็ มีความยินดีที่จะขอเรียนทุกท่านนะฮะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์จากฝ่ายประชาสัมพันธ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแนะนำธุรกิจของท่านนะฮะ
อืมค่ะ
ทางวารสารทาง
Facebook เว็บ
เว็บไซต์แล้วก็ทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
และทางเราก็ยินดีที่จะตอบคำถาม ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจธุรกิจการลงทุนท่านถามเข้ามาได้ใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook เราจะมีคนคอยตอบให้ท่าน
อืม
ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ท่านประธานกล่าวฮะเริ่มมีคนถาม ถึงแม้ว่าจะไม่โดยตรงกับทางหอเราก็จะพยายามหาคำตอบให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากบอกถึงสมาชิกหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะคะว่าถ้าท่าน เป็นสมาชิกเราอยู่แล้วแนะนำเพื่อนนะคะให้มาเป็นสมาชิกกับเรานะคะเรามีข้อมูลข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่มาแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อที่จะทำให้จังหวัดของเราดำเนินไปในธุรกิจในอนาคตอย่างสวยงามนะคะเดินเคียงคู่ไปกับจังหวัดอุดรธานีอย่างมีความสุขนะคะและสุดท้ายนี้นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดอุดรธานีทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะ ขออนุญาตค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ครับ คือหอการค้าเองนะครับของเราเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะเป็น ดูบางคนก็อาจจะ เป็นหอการค้านี่มาทำอะไร แต่วันนี้เราจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของเราเนี่ยเราได้ลงแรงให้กับสมาชิก เราผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยมาก นะครับเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยเราเริ่มส่งสัญญาณเราพยายามที่จะหาโอกาสเราสร้างโอกาสให้กับเจ้าธุรกิจหลายๆคน คนที่ไม่ใช่สมาชิกคนที่ไม่ใช่ก็สามารถที่เข้ามาบทบาทกับเราได้นะครับหอการค้าเนี่ยคือองค์กรที่เป็นนิติบุคคลและหลายๆคนก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านเนี่ยใช้ประโยชน์องค์กรตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า สะพานในการสืบทอดหลายๆแล้วอำนวยความสะดวกให้กับท่านหลายๆด้าน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าหอการค้าเนี่ยจงใช้ประโยชน์ให้คุ้มนะครับจากองค์กร
คือจริงๆแล้วท่านสมาชิกสามารถเข้ามาร่วมกับเราและช่วยกันขับเคลื่อนและผลักดันหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดเราไปด้วยกันกับทางหอการค้าเรา
ได้ ครับใช่
ใช่ไหมคะท่านประธาน ใช่ค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการของเราพบกันใหม่กับรายการเรื่องเล่าชาวหอการค้าในสัปดาห์หน้าขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย การประปาส่วนภูมิภาค NYJ House รับสร้างบ้าน นาขาบุรีรีสอร์ท โรงพยาบาลเอกอุดร DS Clinic ศูนย์เลเซอร์ผิวหนังปรับรูปหน้า โมเดิร์นดีรับสร้างบ้าน ลูกชิ้นเกียรติเทเลอร์ หาดเจ้าคุณ นาโนครีเอทีฟ UD Town สยามเอ็กซิบิชัน BSC Cosmetology เทเลวิส แอโร่ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
ข่าวดีสำหรับสมาชิกโฮมครับ ติดตั้งโฮมเคเบิลทีวีวันนี้แถมเน็ตฟรีทันที 4 เมก แล้วพบกันที่บูธของโฮมเคเบิลทีวีในงาน Com and Digital ICT อุดรธานี วันที่ 5-8 พฤษภาคมนี้ที่ UD Hall 4 วันเท่านั้น งานนี้พบกับเทคโนโลยีความคมชัดของโฮมเคเบิลทีวี 90 ช่อง 24 ชั่วโมง อินเทอร์เน็ต